A Day with Goody วันนี้พบกับวีระเกียรติ ทองไพบูลย์ตามมาเลย สวัสดีครับ เราอยู่ในเมืองซานฟรานซิสโกรัฐแคลิฟอร์เนียตบมือ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับพี่หนุ่ยวีระเกียรติ ทองไพบูลย์นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า คนนี้ใคร พี่หนุ่ยเนี่ยเป็นพี่ชายที่ผมเคารพนับถือนะครับ เริ่มแรกเนี่ยผมรู้จักกับพี่หนุ่ยเนี่ยเนื่องจากการขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ผมก็ขี่ฮาร์เลย์อยู่พักหนึ่งก็ไปจอยกับกลุ่มของพี่หนุ่ยนะครับ ก็ได้รู้จักกับพี่หนุ่ย ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าตัวพี่หนุ่ยเนี่ยแกทำอาชีพอะไรนะครับ รู้จักมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ทำให้ผมทึ่งมากครับ พี่หนุ่ยเนี่ยแกเป็นศิลปินที่วาดภาพสีน้ำสีน้ำมัน ขายรูปภาพของเขาขายได้ราคาแพงมากนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเรื่องราวชีวิตของพี่หนุ่ยเนี่ยจะเป็น inspiration หรือเป็นกำลังใจให้ใครหลาย ๆ คนได้นะครับ คือสมัยก่อนเนี่ย พี่หนุ่ยแกก็จะเปิด garage นะครับ ที่เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเยี่ยมชม พี่หนุ่ยแกเปิด garage ปุ๊บพอคนเห็นเนี่ยเขาจอดรถปั๊บ เขาเอาเงินสดมาซื้อรูปพี่หนุ่ยที่เป็นล้านล้านนะครับ ทีนี้กว่าพี่หนุ่ยจะมาอยู่ในจุดนี้ได้เนี่ยนะครับเขาทำยังไงบ้าง แล้วก็เขาสู้มายังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชม ตอนนี้เราก็โทรนัดกับพี่หนุ่ยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนก็ตามมาเลย ตบด้วย วันนี้เราก็ไม่ลืมที่จะคาดเข็มขัดอีกเช่นเคยนะครับ หวังว่าคงจะไม่ลืมอีกแล้วตลอดไปจากนี้ <laughs> ก็คือพังโอ้ ใครบอกถนนอเมริกาดี สำหรับเพื่อนๆที่เป็นชาวซิ่งนะครับ ไม่ต้องอิจฉาถนนที่อเมริกาเลยนะครับโหแม่งคอแทบหักเมื่อกี้ นี่พามาดูถนนหนทางสวยๆ ปกติผมไม่ค่อยได้ใช้ทางนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอยากพาเพื่อนๆมาชมสะพาน Golden Gate Bridge ตบมือ ซ้ายหรือขวาอันนี้เนี่ย
ซ้ายฮะซ้ายฮะ นี่เสียงเราชิดซ้ายฮะถูกต้องเลยฮะ
South San Francisco California
ซานฟรานซิสโก
San Francisco หลายคนสงสัยว่ามันคืออะไร
ไม่ต้องสนใจนะครับ ไม่ต้องใส่ใจ
ถ้าสนใจเนี่ย ขอให้ไปดูประกวด Miss Universe Goody from San Francisco ตามมาเลย โอ้ย ตกหลุมด้วย มาจัดไปดิ สับ สี่ไป ว้าวพอแล้วครับ เดี๋ยวโดนตำรวจจับ เว้ยตำรวจ Golden Gate Bridge นะครับ ซึ่งตัวย่อของ Golden Gate Bridge เนี่ยก็คือ GG GG
GG Bridge GG Bridge
GG GG นะครับ
GGG
ใครเล่นเคาน์เตอร์ก็จะรู้ว่าสะพาน GG คืออะไร เปิดแดดเปิดเลย ลั่นหน่อย ย สำหรับชาวรถซิ่งนะครับ ทุกคนคงเข้าใจผมดีครับ ทุกๆครั้งที่เราเห็นอุโมงค์นะครับ อย่างเช่นอุโมงค์นี้เป็นต้นจัดไป สับ มีความสุขครับ ฟิน เราจอดขวางหน้าบ้านเลย ก็เนี่ยครับถึงบ้านพี่หนุ่ยแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือ พี่หนุ่ย วีระเกียรติ ทองไพบูลย์ที่พูดถึงเมื่อกี้นี่รบกวนหน่อยพี่เมื่อกี้โม้ถึงเรื่องพี่มาเยอะเลย ในรถนะครับ พาเข้ามาดูก่อนว่ารูปภาพที่ผมพูดถึงเมื่อกี้เนี่ย นะครับนี่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด นี่ก็เป็นที่ที่ผมบอกว่า พี่หนุ่ยเนี่ย ถ่ายวาดรูปในกระดาษนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นบ้านของพี่หนุ่ยเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นนี่พี่หนุ่ยเล่าให้ฟังว่ายุครุ่งเรืองของ
ใช่จะมี
ช่วงนั้นไอทีเนาะ
ช่วง .com
ช่วง .com มาแรง
ปี 2000ช่วงนั้นแรงมาก
ครับ ก็คือรูปพี่หนุ่ยเนี่ยเรียกว่าขายแบบ
เทน้ำเทท่าครับ
เทน้ำเทท่าเปิดกระดาษทีนึงได้เงินเป็นล้านนะผมก็ไม่ได้ศึกษาเรื่องศิลปะอะไรมากมายแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยรูปของพี่หนุ่ยเนี่ยจะดังที่เป็นรูปแบบเอียงๆล้มๆเป็นลักษณะเอียงๆล้มๆอย่างเงี้ยครับ
อ่า รูปเคลื่อนไหวฮะรูปเคลื่อนไหว
เป็นแบบว่ารูปเคลื่อนไหวคือมันมี motion พี่หนุ่ยเนี่ยคือเรียนที่มาเรียนต่อที่ Academy of Art
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ปี 92 1992
92แล้วตอนแรกเนี่ยที่มาก็ มาทำงานแบบว่า
มาทำงานฮะมาตั้งแต่ปี 1988
โอ้โห1988
แล้วผมก็ทำงานร้านอาหารแล้วก็พยายามเก็บเงินไปเรียนหนังสือ แล้วพอ
นี่
15 ปี
คือเราก็ไม่ได้แบบว่าเป็นคนฐานะทางบ้านรวยแล้วแบบ
ไม่รวยเลยฮะ
ส่งมา
มาด้วยเงิน400เหรียญ
นี่แล้วก็เก็บเงินเรียน
แล้วก็เก็บเงินเรียน
นะครับแล้วก็เรียนทางด้าน fine art
เรียน fine art ครับ
โอเค
แต่ผมจบด้านออกแบบมา ลาดกระบัง
ลาดกระบังที่เมืองไทย แล้วก็พูดตรงๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่แบบ success ในงานศิลปะเนี่ยมันอาจจะมีน้อยหรือว่าเราอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับ ผมอ่านข้อความสัมภาษณ์ของพี่หนุ่ยบ้างคือพี่หนุ่ยก็จริงๆเนี่ยแรกแรกๆเนี่ยที่บ้านก็ไม่ได้สนับสนุนให้มา
ไม่ละครับ จริงๆที่บ้านเขาอยากให้เรียนสถาปัตย์
เออ
เป็นเพราะว่าพี่ชายก็เป็นสถาปนิก
อืม
พี่ชายคนนึงก็เป็นวิศวกร
อ๋อ
เพราะเราก็เลยมาด้านนี้
ครับ
จริงๆก็อยากเรียนจิตรกรรม แต่ว่าไม่มีโอกาสได้เรียน ไปเจอ ครูคนหนึ่ง
อืม
เก่งมาก เห็นงานปุ๊บ หลงไหลจากนั้นมาเราคิดว่าเฮ้ย ไม่เอาแล้วออกแบบ เป็นจิตรกรดีกว่า
นี่
ก็เลยเปลี่ยนเลยฮะ
ไง
ก็เลยเปลี่ยนความคิดเลยปี 92
คนจริงคนจริงอ๋อเลยเปลี่ยนความคิดตอนปี92 คนจริง
ใช่ครับ คือปกติเราก็เริ่มต้นเหมือนคนอื่นเขาก็คือรูปสไตล์แบบนี้ เรียบๆง่ายๆ
อืม
แต่หลังจากนั้นมาเราเริ่มไปโชว์ก็มีศิลปินหลายๆคน ซึ่งศิลปินฝรั่งที่มาโชว์ร่วมกันเนี่ยก็ วาดเหมือนกันหมดเลย
อ๋อ
ไม่มีความแตกต่างนะเพราะฉะนั้นพอถึงจุดหนึ่งปุ๊บ
เออเออเออ
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะต้องทำอะไรให้มันแตกต่าง แล้วก็เลยใส่ motion เข้าไป
เฮ้ยไอ้นี้ถนนมิชชั่นใช่ไหมพี่ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ครับอันนี้ทาโคเรีย
ไอ้คอเรียเออพอเห็นแล้วมันรู้เลยนะ
พอเราใส่
เออเออ
motion เข้าไปปุ๊บมี speed เข้าไปในรูปปุ๊บ
เออ
มี reaction ขึ้นมาทันทีฮะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นมางานประเภทนี้ก็เลยขายดี
ซึ่งรูปพี่หนุ่ยเนี่ยเคยลงหนังสือเป็นปกของ Seven by Seven ด้วยใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ
แล้วนี่เป็นนิตยสารที่แบบ เรียกว่าดังที่สุดในซานฟรานซิสโกเป็นปกเลยฮะเอารูปของพี่หนุ่ยไปลงปกเลย นี่แต่จริงๆอ่ะบอกก่อนว่าตอนแรกเนี่ยรู้จักกันเพราะนี่ฮาเล่ปีอะไรเนี่ยพี่หนุ่ย
ปี99ครับ
ปี99คลาสสิกคลาสสิก
999
นี่เขาทุกคนเขาขยับไปเป็นหัวฉีดหมดแล้วแต่พี่เขายังคาบูอยู่ รูปภาพแบบที่มันเริ่มแล้วมันแบบมันขายได้ไงอ่ะคือแบบ
จริงๆตอนแรกอ่ะ หลังจากที่มาทำงาน5 ปีปุ๊บ เราก็จะไปเรียนหนังสือใช่ไหมฮะก็ไปที่โรงเรียนปุ๊บ เห็นค่าเรียนแม่งโหแพงชิบหายเลยอะไรเงี้ยค่าเรียนค่าเทอมแบบตอนสมัยก่อนนั้นแพงมากแพงมากฮะ
เรียน art มันแพง อืมใช่
เสร็จแล้วก็พอไปถึงโรงเรียนปุ๊บ เงินที่เก็บมา5 ปีอ่ะมีทั้งหมด40,000ตอนนั้น40,000เหรียญ
อืม
ก็คิดว่าเอา40,000เหรียญ40,000เหรียญนี่แหละทุ่มเลย
อืม เรียนเลย
เรียนหนังสือเอาให้หมดเลยแล้วดูซิว่ามันจะ work ไหม
คุณเนี่ยพี่ไม่รู้อยู่แล้วแหละว่าพี่เรียนมาแล้วพี่จะขายรูปได้ถูกป่ะ
ใช่อันนั้นไม่รู้แต่
ตามหลักการแล้วแม่ง แต่เรารักศิลปะ
เราทำเพราะว่าเราทำว่า ใจเรา
อืม
ใจเรารักที่คนอื่นบอกว่าเอ้ยมันเป็นไปไม่ได้วะเป็นศิลปินไส้แห้งแน่ๆแบบเราคิดว่าเอ๊ะ ทำไมวะถ้ากูตั้งใจกูมีใจอ่ะลองดูซิอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมผมอ่านที่ในหนังสือสัมภาษณ์ที่บอกว่า
ก็เลยไปทำ
Don't give up it will happen one day ใช่ป่ะครั้งแรกที่ขายรูปเลยอย่างนี้นี่คือแบบ
ใช่ อ่า
รูปแรกแล้วแบบขายได้ตังค์เลยอะ
เรียนจบปุ๊บ ไปหาแกลเลอรี่ประมาณเกือบ10แกลเลอรี่
เออ
เดินไปแกลเลอรี่ไหน เขาไล่ผมออกหมดเลย เขาบอกว่าไม่เอา
ก็คือเอารูปไปแห่รูปไป
ใช่เรารูปไปไว้ เราสนใจอยากมีงานโชว์เขาบอกว่า you เคยมีงานโชว์มาก่อนหรือเปล่าบอกไม่เคยเพิ่งจบ
อืม
ก็ ไม่เอาไปแกลเลอรี่อื่นก็เดินไปเรื่อยก็มีแกลเลอรี่อันหนึ่งเขาสนใจ
เออเออ อืม
เขาก็เลยบอกว่าเอ้ยมาโชว์ด้วยกัน ลองโชว์สิไปโชว์แกลเลอรี่หนึ่ง6 เดือน แม่งขายไม่ออกเลย ขายไม่ออกเลย
ก็เลยตอนแรกนึกว่า6 เดือนแม่งขายเกลี้ยงเลยไม่ใช่6 เดือนขายไม่ได้เลย
6 เดือนขายไม่ออกเลย คือชีวิตไม่ได้สนุกสนานหรือ easy เลยฮะ
เออเออ
ก็พอดีไปเจอกับแกลเลอรี่หนึ่ง เขาผ่านมา คือเขาผ่านมาเห็นงานเราที่สตูดิโอเขาบอกว่าเฮ้ยสนใจไปโชว์ไหม ชื่อทอมัสเรโนแกลเลอรี่
ทอมัสเรโน
ทอมัสเรโนเขาเป็น lawyer
พวกทนายรวยอย่างนั้นอ่ะเออรวยรวย
ทนายรวยเขาอยากมาเปิดเป็นแกลเลอรี่สะสมรูปอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามาโชว์กันไหมผลงานแล้วก็มีจากเรียนมาผลงานมีประมาณเกือบ40-50
อืม
ชิ้นตอนนั้น
อืม
เตรียมตัวระหว่างโชว์รูปกับกลับบ้าน ถ้าเกิดว่าหาแกลเลอรี่ไม่ได้ภายใน1
ไม่สำเร็จ
ปี
อืม
แล้วก็ไม่มีวีซ่าอยู่ต่อแล้ว คือความฝันก็พังไปเลย
เออเออ
แต่ว่าก็ยังพยายามอยู่
อืมอืม
ไปเจอแกลเลอรี่นี้ปุ๊บเขาก็เปิดโชว์ โชว์แรกปุ๊บ35 รูปโซแล้วนั่นแหละคือ
35 รูป
เดินวันที่เปิดงานวันแรกคือตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เออ
ก็คือเฮ้ยต้องทำอะไรยังไงบ้าง
อ๋อนี่คือครั้งแรกที่พี่แม่งขายได้นี่คือแม่งขาย35รูปเลยเหรอ
ครั้งแรกเลย ใช่
เจ๋งว่ะ
หลังจากนั้นมา1 อาทิตย์เดินเข้าไปอีกทีหนึ่ง
เออ
เราจะเห็นว่าในแกลเลอรี่มันจะแปะ
เขาจะแปะ
red dot
โซโซ โซเออ
red dot สีแดงสีแดงใต้ภาพทุกภาพแล้วเฮ้ย
เออเออ
ทำไมภาพของเรา
แปะหมดเลย
แม่งแปะแดงหมดเลยวะ ก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ขนลุกละ
เขาบอกว่า
ตอนนั้นขนลุก
โซดา
ถูกที่ถูกเวลามีหมด
ถูกเวลา
แพงที่สุดเลย
แพงที่สุด ก็รูปก็ขายไปที่ของ Banana ขายให้ Banana Republic
Banana Republic นะครับเป็นแบรนด์เสื้อผ้า
ตอนนั้นเขาเปิดร้านใหญ่ที่downtown
เออ
ก็ประมาณแบบเป็นเงินไทยก็ล้านกว่าต่อรูป
โอ้
ก็ขายประมาณขายไปสามรูป
ต่อรูปนะครับ ร็อก <laughs> นะครับใครที่เป็นศิลปินก็ ลองดูนะครับต้องตั้งใจจริงๆมันคงไม่ได้แบบมาได้ง่าย ๆนะครับ แล้วพี่หนุ่ยเนี่ยคือประสบความสำเร็จที่ต่างประเทศด้วย คือต้องเรียกว่า เป็นศิลปินระดับอินเตอร์แล้วอะนะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็แต่พี่ไม่ได้โปรโมทให้คนไทยหรืออะไรรู้เท่าไหร่เนาะ
ไม่ฮะ
เนาะ
ไม่เคยไปโชว์ที่เมืองไทยไม่เคยทำอะไรเลย
เออไม่ครับพี่ไม่เคยไปโชว์ที่เมืองไทยก็คือ
ส่วนมากก็ทำแค่ fundraiser หาเงินช่วยสึนามิ
อ๋อ อ๋อ
ปี 45
โอเค เจ๋งว่าเจ๋งว่าเจ๋งว่านี่นะเห็นไหมครับ คนที่จะประสบความสำเร็จอ่ะ มันแบบมันไม่มีอะไรมากองกองปาปาให้ง่ายๆหรอกนะครับ ก็ต้องมีความพยายามมีความตั้งใจ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคน
สำคัญคือเราต้องมีความเชื่อใช่เราต้องเชื่อในตัวเอง เราต้องเชื่อว่าสิ่งที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่าง
นี่
ไม่ต้องเป็นงานศิลปะก็ได้เป็นกีฬาเป็นอะไรก็ได้
ครับ
ที่เรารัก
อืม อืมอืม
แต่ต้องถูกกฎหมายนะครับ
แต่ว่าวันนี้มาขอให้พี่หนุ่ย paint นะครับ
ครับผม paint รองเท้า
รองเท้าไม่รู้ว่าพี่หนุ่ยเคยทำหรือเปล่า แต่ว่าผมจำได้ว่าสมัยก่อนตอนเราขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยผมเคยรบกวนให้พี่หนุ่ย
เป็นเสื้อ
paint เสื้อไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
เป็นแจ็คเก็ต
เนื่องจากน้องๆที่ติดตาม channel ของผมเนี่ยจะเป็นสายรองเท้า sneaker ซะเยอะนะครับ วันนี้ผมก็เลยขอเอารองเท้า มาให้พี่หนุ่ย paint นะครับ นี่ ปั๊บ คิดว่าจะให้พี่หนุ่ย paint ยังไงก็ได้เลยแบบ แล้วแต่เลย แล้วแต่พี่หนุ่ยออกแบบ เฮ้ยอันนี้เนี่ย ยังผมว่ายังไม่มีใครเคยเอามา paint เลย
ไม่ต้องมีการสเก็ต
นี่
ลุยมั่ง
เฮ้ยพี่หนุ่ยถนัดซ้ายด้วยเหรอพี่
ถนัดซ้ายครับ
ผมคนถนัดซ้ายเล่นเคาน์เตอร์ไม่ได้ ตอนพี่หนุ่ยเล่นเกมเนี่ยมีปัญหาไหมครับใช้คอมเวลาใช้เมาส์ใช้มือซ้ายไหมพี่
ใช่
ฮะ
ทำอะไรอยู่ครับ
ทำงานคุยงาน
ผมตอบไม่ทันแล้วนะ
อะไรนะ
ผมตอบในเพจไม่ทันแล้วนะครับเรื่องการแต่งตัวของพี่เนี่ยมาทุกวันบอกเลย
อะไรอ่ะ อีกแล้ว ก็
คือ
ซีบราบาร์แมน เสื้อของ YSL ครับแว่นก็เป็นของ Retro Super นะครับ หาซื้อได้ตามสยามพารากอน เจอกันขึ้นไป นี้ไม่ค่อยอยากเข้าไปกวนพี่หนุ่ยเพราะว่าแกกำลัง ลงสีอยู่ครับ
ใช้สมาธิ
ใช้สมาธิอยู่ พี่หนุ่ยพูดถึงคอนเซ็ปต์นะครับ
คอนเซปต์ของงานครั้งนี้ฮะก็คืออันนี้คือฟอร์มแบบ organic form ของต้นไม้ ต้นหญ้า จริงๆแล้วรองเท้าเนี่ยมันมาคอนเซปต์หลายๆอย่างคือ วัสดุของรองเท้าเนี่ยก็คือมาจากต้นไม้เหมือนกัน ตั้งแต่พื้นรองเท้าก็คือยางไม้นี่คือ sap คือยางพารา แล้วก็ fabric ก็คือผลิตภัณฑ์จากไม้เยื่อไม้เพราะฉะนั้นเราก็เลยใส่ดีไซน์ของ ต้นไม้เข้าไปรวมด้วยเพื่อให้เป็นเรื่องราวเดียวกัน
กำลังเล็ง final อยู่ครับ
เวลาเรามองงานพวกเนี้ยเราก็ต้องหลีตานิดนึง แล้วเราจะเห็นลวดลายมันขึ้นชัดเจนขึ้นมา เพราะว่าสีมันใกล้เคียงกันเพราะว่าเราไม่ต้องการให้สีลวดลายมันโดดเด่นเกินกับรองเท้า
เออว่ะเฮ้ยจริงด้วยว่ะ เฮ้ย แล้วทำไมอยู่ดีหลีตาแล้วมันชัดอะพี่
เพราะว่าตาเราพอมันเปิดกว้างขึ้นเนี่ยเราสามารถรับแสงได้เยอะแต่พอเราหลีตาเรารับแสงได้น้อย
เออไม่จริงด้วยว่ะ
metallic ก็จะทำงานของมัน คือเป็น reflection ขึ้นมา
สวยว่ะ คมคมก็ขอขอบพระคุณพี่หนุ่ย
ครับผมครับผม
ที่แบบให้ข้อมูลน้องๆแนะนำน้องๆแล้วก็รองเท้าด้วยนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวใส่เลยครับ เพราะว่าตื่นเต้น นี่ limited คู่เดียวในโลก ยอดเข้ากับกางเกงเลอะสีนิดนึงด้วย เดี๋ยวนี้ได้รวมตัวกันเยอะๆก็ไปซัดรถเล่นกันซะหน่อยนะครับ ลาไปก่อนแล้วเจอกัน